หลวงพ่อไม่ได้อยู่ในห้องนี่คะ
อ้าว แล้วหลวงพ่อไปไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิครับ
เออคุณภาษาคะ ใหม่รู้สึกว่าหมอกมันเยอะๆผิดปกติหรือเปล่าคะ
ในป่าหน้าหนาวก็อย่างนี้แหละครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ
หมวด ผมชักไม่แน่ใจละ ขับรถให้เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
มีอะไรหรือเปล่าอุทา
ผมสังหรณ์ใจอะไรบางอย่าง
อวิชชา เมื่อไหร่จึงจะเลิกจองเวรเสียที
แล้วครับคุณไหม
เตรียมตัวให้พร้อม ได้เวลาล่านเอื้องจันทร์มันแล้ว
หลวงพ่อครับ
หลวงพ่อไม่ได้อยู่ในห้องนี่คะ
อ้าว แล้วหลวงพ่อไปไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิครับ เออคุณพยาบาลครับ
คะ
ไม่ทราบว่าคนไข้ที่พักอยู่ห้องนี้หายไปไหนเหรอครับ
ท่านออกไปได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ไปไหนเหรอครับ
ท่านไม่ได้แจ้งไว้ค่ะ ขอตัวนะคะ
อาการของท่านอยู่ในระยะสุดท้ายแล้วนะครับ หมอรักษาได้แค่ในอาการเท่านั้นนะครับ แต่ไม่สามารถรักษาให้หายกลับมาเป็นปกติได้
คุณหมอครับ แล้วหลวงพ่อท่านจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนครับ
อันนี้หมอก็ตอบไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีอาการแทรกซ้อนฉับพลัน ก็อาจจะอยู่ได้อีกสักระยะ แต่ถ้าโชคร้ายก็อาจจะเสียชีวิตได้ทุกเมื่อครับ
หลวงพ่อออกจากโรงพยาบาลกระทันหันแบบนี้ เหมือนกับมีเรื่องด่วนอะไรที่ต้องรีบไปทำ
เรื่องด่วนเหรอคะ ที่นี่ก็มีแต่ป่าแต่เขาอะค่ะหลวงพ่อท่านจะต้องมาทำเรื่องด่วนอะไรที่นี่เหรอคะ
ผมรู้นะ ว่าท่านมาธุดงค์ที่นี่เพราะอะไร
เพราะอะไรเหรออุทา
พวกคุณน่ะ เห็นผานั่นไหม ชาวบ้าน เรียกว่าผาแสงธรรม ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ มีพระธุดงค์เก้ารูปมาธุดงค์พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ต่อมาพระสงฆ์เก้ารูปนั้นก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ภายใต้ผานั้น ผาแสงธรรมจึงเปรียบเสมือนศูนย์รวมญาณสมาธิอันยิ่งใหญ่ ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ท่านคงหวังว่า อยากจะให้บารมีธรรม ชะล้างบาปกรรมในใจของนางเอื้องจันทร์ลงได้บ้าง
ถึงว่าสิคะ หลวงพ่อถึงได้นำดวงวิญญาณของเอื้องจันทร์มาแสวงบุญที่นี่
ท่านอาจจะธุดงค์ไปที่ผานั้นก็ได้นะครับ ท่านอาจจะหยั่งรู้ว่ากำลังจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ถึงได้รีบออกไปขนาดนี้ ผมว่าเรารีบออกตามหาหลวงพ่อกันดีกว่าครับ
ค่ะ
ผาแสงธรรม
สบตากับฉัน บอกฉันที่จะมีชีวิตอย่างนี้ไปเพื่ออะไร เมื่อไม่รู้จะอยู่ทำไมพรุ่งนี้ไม่มีความหมายสบตากับฉันบอกฉันที่จะมีจิตใจอย่างนี้ไว้เพื่ออะไร ให้ฉันรู้ ต้องอยู่เพื่อใครหากฉันนั้นมี